กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุโคตพบกับช่องเจซีในช่วงแรงๆพี่น้องมาลงมาขนเข่ากันนี่หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองพี่น้องเอ้ย มีแดดอ่อนๆเนี่ยค่ะลงมาขนเข่า ตอนนี้เพิ่นกำลังขนได้หนึ่งรถแล้วก็สิมากองในลานใน คอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้ายมัดถาอยู่ข้างลุม เดี๋ยวมาขนเข่านำกันพี่น้อง แห้งแน่แหละละตากไว้แล้วก็ พึ่งไว้มัดแล้วก็พึ่งมัดแล้วก็พึ่งไว้แล้วก็แห้งแน่แหละพี่น้องเอ้ย คือกอกมองต่ำแท้ อ๋อบ่ได้กิน
คนเข่า
นี่มาเอา
แล้วก็แห้งอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ยเขาก็
อยู่มันแดดมันแห้งอยู่ดอก
กองมันๆแนวนี้เด้อ
กองกองนั่นหรอบ้างหรือว่ากองรถลง
อ๋อนี่กองมันๆไว้
ย้อนลงย้อนลงหรอบ่หรอ
ย้อนแล้วก็กองไว้คือเด้นะพาเฮ็ดอยู่นะปินปินหัวมันออกมานอก
ล้นตามเขา
เออกองนั่นแหละกองซับ
โอ้ยมาข่าวกันตุ่มอยู่นะ
มันจะครบง่ายคือว่าแหละ เขาหกล้นง่ายๆเนาะ
ตุ่มอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เชื่ออยู่คะแนนว่าจะมาซ้ำอีก แหงอยู่
โอ้ยสิไปกล่องน้ำมันยังวะ
โอ้ยเฮ้ยกระกองนี่แน่เชื่อว่าน้อยปวดว่าบ่ได้ได้
ยังพญานวลมัดลงอย่างหมดเลย
เขาเราสองสามร้อยมัดถึงนะเราค้นบ่เฮิงดอก
บ่ตรงนะ ลงหอลุมเลย มัด ไว้มัดกล่องไว้เป็นสินะ
จักแม่นยัง คอยว่าให้กองดีๆประเทศจังหน่อยเดี๋ยวอายุอายุอีกโอ้ยมาจับกองอยู่ซะแล้ว ยังอีกบัดนี้ เลยบ่แล้วบัดนี้
เอา
อะ เอาเฮ็ดโลดตามสบาย
แล้วจับย้อนออกมา
เดี๋ยวเลี้ยงเขาก็พี่น้องเอ้ย
จับออกมาอีก
เอาแห้งดิพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ากะเมฆนาคือเมื่อวาน ว่าอะไรสิมาหำของกันอีก ก็สิมัดให้เมื่อแถวแหละพี่น้อง ตัวที่พ้นห้ำเมื่อวานนี่ แต่ก็แห้งดีอยู่ คันบ่มาซ้ำอีก เลี้ยงใส่ดีๆนะจังใส่ได้หลาย โอ้สมานักแต่ นักเขาบ่แห้งหรือว่านักเขากันแน่
นักของข้าวน้ำกันค่ะพี่นางค่ะ
มัดเข่าอยู่บ่
คือว่าเก็บใส่หมดก่อนนี่
มาข่าวกับช่างน้องแข้งนี้นะคะ บ้านท้องว่องแข้งแว่งอยู่ค่ะ แม่ดอกกระโดดอยู่ มันเด็ด
โอ้
มาข่าวดอกกระโดน
คันบ่พึ่งออกบานี้เพิ่นสิบ่แห้ง
ชุดคนเข้าเมื่อนี้ก็สิบ่ได้ใส่ชุดสวยนะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวมืออื่นต้อง
เพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะ
มืออื่นเปลี่ยนแปลงร่างให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
แปลงร่างแล้วได้ค่ะฮ้อนคันมือได้แปลงร่างกับพ้นฟ้ากระตกค่ะ มันกลัวมันมากกระเทยค่ะ
เมิดพ้นแล้วเนาะพี่น้องบ่ตกดอกบาดนี้ โอ้ยแดดฮ้อนๆ
แดดเป็นตะพ้นโคกมาอีกสักนิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยออกล่นหมดเลย
นี่ก็ไม่ได้แม่นขนเข่าแล้วพี่น้องขนเฟืองนี่ล่ะ
เพื่องว่าให้งัว มื้อนี้ก็สิบ่มี สีสันปานใดละพี่น้องเอ้ยพอได้แต่ ถ่ายคนเขาคนนำให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ
แรงจะพุ่ม
ฮะ ข่อยที่แลนเขาแต่ห่ม
บ่แล้ว
<laughs> ฮ้อนเฮ้ย ซักเพื่อแทน ก็ใส่ได้หลายนั่นเลย โอ้ยยะ
เรียงเองเลย เดี๋ยวนะ
อีหยังบัด
ถอยหลัง
นึกว่าสิเลี้ยวลงดิเพราะว่าสิเลี้ยวมือ
รถที่สามค่ะพี่น้องเอ๋ย อ่ะ รถที่สามกันขนข้าวเหนียวนี่แล้ว รถที่สามขนข้าวเหนียว
ปีนี้นะได้ได้กว่าปีกายอยู่ได้อันหลายรถอยู่ ปีกายอีหยังเขาหมดแถวได้จักรถ ต้องสำรวจ
ปีนี้เราก็เด่นเฟื่องคือเก่าค่ะ
บ่มีเปลี่ยนไปบ่
บ่พัฒนาเลย
แต่ละปีบ่พัฒนาเลยนะเจซีนะ
เจียมาลาบ่
มาถึงงานเก่า
หน้าท้องนี่นะปีใดกับปีนั่นนะ มาเกี่ยวปีใดกับเกี่ยวแต่หญ้า บ่เคยได้เกี่ยวเขานางว่ะ
ปีหน้าเจซีต้องพัฒนาเด้อ
ปีหน้าแก้มือใหม่ค่ะ แพ้คู่ปี แพ้คู่ปีก็ได้ซับเก้าคู่ปีเหรอ
ได้ตับเก้า ปีนี้มันบ่มีเวลากลัว
ปีหน้าเราจะได้สักสองร้อยกระสอบนะครับ
เดี๋ยวลงไปเอาอีกให้นี่ ฮะอยู่รถอยู่พ่อบ่
ไปเอากองนั่นพอดีจักเด่นนะ
เดี๋ยวลงเอาให้นี่มาเอานี่เออเมื่อ โอ้มอง
อุ้ยด้วย
เดี๋ยวเอามองมาแล้วเดี๋ยวมองมาแปลงเติมมานี่
อ้ายมัดผู้เดียวพี่น้อง สามสี่คนกับคนเขา กันไว้เทื่อว่าจากมากกับพ่อได้ เอาผ้าตังงุ้มเมียน
มือนี้คันได้มาเห็นแล้วบ้านกะกวางโนนสา งามตาเทเด เลี้ยวบังฝูงฟางสูงสอดาดูเต็มตน คนก็งามเต็มเนื้อเสืองามคือจังแมน อยากได้แน่พวกเจ้าเอาไปไว้ลำแยงเทเด
โอ้นอว่าบัดนี้ เฮียมสิไข่บอกแจงศรัทธาแต่งทำทานก่อนเนอ โอ้นอแม่ป้าคำพรเพิ่นได้ตั้ง บุญกุศลนี่นา น้องจึงได้มา หลายหลายคน
โอ้ยหอนเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมานั่ง
แม่นผ้าห่มอีกแล้วจ้ะ
สมดนอสมศรัทธาเพิ่นตั้งวันนี้แต่งทาน
นี่อีกเบิ่ง อีกสามไห้สี่ไห้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หาตันได้แล้ว ก็ได้สามรถเอาขึ้นไปร้าน
โอ้นอเพิ่นมีข้าวแลนำอาหารแซ่บโอซาเทเด มีผู้ป่าอาหารมากมายหลายล้น บุญกุศลนี้ขอไปถึงพระพ่อเจ้าบิดาแก้วอีพ่อเฮาได้ทอน โอ้นอ มาบัดนี้น้องสิขอมาเว้าสู่เก้าทางไกลก่อนเด้อ มาเด้อท่านเด้อยังบ่ทันมีเมียเข้ามาเด้อพี่ คันบ่มากินเหล้าของมึนเมาน้องบ่ว่า เมื่อมากินข้าวต้มดมแก้มจึงคอยเมื่อ
รถที่สี่แล้วพี่น้อง โอ้ย
อายเอ้ย
แดดฮะ ว่าที่มีแตนแค่นี้
โอ้นอพี่น้องเอ้ยอย่าไปเสื้อคำเว้าอายโอทองเพิ่นว่า สำหรับน้องนาลาผัวซ้อนเป็นบ่มีแค่แล้ว อันว่า ยานแต่บ่ลำอายมีเมียหลายคน คือเพิ่น
หารถพอดีไปตั้งเนาะ
อายว่าป้าลาแล้วไทยบ้านเพิ่นว่ายัง
แล้ว ได้พอทิปสอบพี่บอพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกเลยทั้งผม เออลงไหนลงเม็ดเลยนะ
เมฆดำก้อนเดียวนึงบ่ตกดอก
น้องอันมาสุขีน้องเงียบอยากกอดคอตก ให้ดี
พี่ก็เอาแห้งแห้ง
ที่บ่ทันสมอดบ้านตะเวนคอยจึงคำมา ดี เออเนาะแม่นว่าบัดนี้ไปเท่า เออเนาะแม่นว่าบัดนี้ไปเท่านอนละอายกับน้องสองคนเฮาพากันเดินย้ายไปนำกันเนาะเป็นคู่ดอกคำเนาะขึ้นภูผาป่าไม้จนเทิงบาทมอมพนา สาเหตุเอ้ยพอแต่มาซ้ำเติมบ้านสวยสะอาดงามตาดอกคำน้องมี
อ้าวจอดจอด
ให้ตาเดสวย
พักก่อนพักก่อนนะ
โยนได้เทละมัด จับหลายมัดบ่ได้ ฮะ
เออเนาะแม่นว่าคำเอ้ยเกียงหัวพันเมือง
นักนักน้ำบ่แม่นนักเขา
มันเป็นน้ำหนัก
เวียงใสพนักพัฒนาสร้างเฮือนสารหลังใหญ่เลยน้องพันน้อง
โอ้ย
เออเนาะแม่นว่าอายได้มาซ้ำพบพอเห็นแล้วบ่อยากหนีเด้อายอยากมาอยู่ที่สมสุขอยู่กับนางที่พ่อคำแพงเอ้ยตาดำเอ้ยแม่บักคำทองเอ้ย สาเหตุอย่าแต่ทางสมิตาคำเอ้ยอย่าแต่ทางมันดาโนพ่อแม่นางโนบ่เอาอาย
มาเติม
เออเนาะแม่นว่าคำเอ้ยคันแม่นพ่อแม่น้องบ่ให้สมพออ้อยให้น้องอ้อยเดี๋ยวคำเด้อคันแม่นน้องปากทางอายสิบ่
อ้า อ้ายตายแล้ว หัวสั่นดอกแดก เอาเป็นว่าพี่น้องเอ๋ยแถวนี้ก็เซฟไปนะคะขนแล้วรถสุดท้าย เหลือแต่แถวของเจสซี่อ้าวอย่านะ โอ้ย น้ำมันลงมาให้แน่ แกเนาะได้แกจนน้ำมันเบิด หัวดำ สบายดีปลาลุงเร็ว
บายดีป่าลุง
ๆลงมาสอซื่อๆค่ะบ่ได้มาค้นเข่า <laughs> ได้หาหกรถพี่น้องเอ้ยแถวนี้ก็ได้ ก็เป็นอันวันแล้ว แต่ตัวที่ตัดก็ยังบ่ทันได้แล้วเพราะว่า มาอันค้นเข่าให้มันแล้วก่อน จักสิได้จักกระสอบนะคะปีนี้มาลุ้นนำกันเอาเป็นว่า วันนี้ก็แล้วไปพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักกระสอบ <laughs> หนาแถวหนึ่ง แต่ว่าเบิ่ง จากตาแล้วก็คือสิได้หลายกว่าปีกายอยู่แน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขามันมากกว่าปีกายแน่อยู่ กระสมขาวานนี่ล่ะ เฮ้ยฮ้อนฮ้อน ชีวิตก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้กันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ซุ่มเอื้อยไปอันค้นซอยเอื้อยอีก ยังพอทันแล้วเจซี่ก็สิขึ้นไปไล่ เลขไล่หวยให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยยังมีเวียกต่อนะคะ คนข้าวเสร็จแล้วก็คือไปรุ่นหวยน้ำกันพี่น้องเอ้ย ขอให้โศกๆมันๆเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดซื้อเลขซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ โศกๆมันๆมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วจ้าสบายดีพ่อดำเร็วๆบ่เห็นเลย
สบายดีป่าลุง
<laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้อง
พ่อ